แม่นี้ มีบุญ คุณอัน ใหญ่หลวง แม่เฝ้า ห่วงลูกตลอด เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า และเด็ก กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห เลยไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่พายพร้อมยุ่งเกิดจากรัก ลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร ไม่ใช่ได้นะ เพราะค่าน้ำนม ครอนคิด คิดให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ แม่จ๋า ชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
เจ้านาคนะครับลุกขึ้นนะลูก หันไปหาคุณพ่อ นอนตักคุณพ่อบ้างนะ เนี่ยตั้งแต่โตมายังไม่ได้นอนตักพ่อเลย บ่อยแล้ว คุณพ่อก็ลูบหลังลูกไปเบาๆนะครับ พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชี ยิ่งใหญ่กว่าปัตภี ของสดุ คุณพ่อ ลูกลูกทุกคนจะรวยหรือจนอย่ารังรอ รีบทดแทน คุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่าน ตาย พระคุณของพ่อ สูงพอพอพระเบื้องบน ลูกชายหญิง กี่คน พ่อก็ทนเลี้ยงได้ ได้ดิบได้ดี อย่าพากันหนีพ่อ ไป พ่อคนเดียวเลี้ยงให้ได้ หญิงและชายกรวดไต่ตอง พ่อมี เงินพอมีไม่ยากจน แต่บวชลูกทั้งคนไม่ ขัดสน เงินทอง ลูกเอ๋ยพ่อไม่เคยให้มนมองบวชให้คนยกย่อง ญาติพี่น้องได้เห็น พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตาจนวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกอย่าได้ สร้างเวรมาบวชให้พ่อ ตอนเป็น ดีกว่าบวชเนรนา ไฟ พระคุณพ่อ เหนือฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อสูงสุดมหาศาล น้ำใดเล่า จะเท่าน้ำใจที่พ่อมีต่อลูก พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อกำเนิดมา ลูกชายหญิงได้ลืมตา จนวาสนา สูงเด่น พ่อยังไม่ตายลูกอย่าได้ สร้างเวร มาบวชให้พ่อ ตอน